เจ้า ท่านพระอาจารย์ ประโชติธรรมวงศ์ด็อกเตอร์รองเจ้าคณะอำเภอกุชินารายณ์ ท่านประธานในพิธีท่านนายอำเภอภูกระดึงซื่อนายอำเภอกุชินารายณ์
ปิดเครื่องจังได
ท่านผู้นำฝ่ายปกครองท่านผู้นำท้องถิ่นนะครับตลอดจนส่วนราชการ
เอาเครื่องใดมาอีก ปิดเครื่องก็
ครับที่มาร่วมเกียรติบนเวที
รูดลงนี่เห็นบ่
ครับสวัสดีพี่น้องกับชาวบ้านคำทองตำบลสามขาครับวันนี้ประภาตท่าน
แม่น คือซัมซุงน่ะเวลาปิดเครื่องน่ะ เอารูดลงแล้วก็
ดีใจน้ำพี่น้องครับ
มันจะมีสัญลักษณ์
ที่ได้มาเบิ่งหมอลำคณะใหญ่
นี่ แล้วก็มันปิด
ครับศรัทธาแห้งศรัทธาหลายโดยบุญบารมีครับบว่าพระอาจารย์ บว่าพี่น้องฝ่ายปกครองฝ่ายท้องถิ่น
เดี๋ยวมันก็ปิด เวลาเปิดค่อยมากดปุ่มนี่
เข้าซอยกันตลอดจนคณะกรรมการพระป่าครับมื้อนี้เพิ่นบ่ได้ขึ้นเวทีมานำ
อันนี้บ่ได้กดปุ่มมัน
ครับเนื่องจากงานมันหลายหมู่ทราบข่าวจากคณะกรรมการจัดงานเนี่ย
ก็ปิด
จริงๆก็ท่านประธานก็ยังลุกบ่ขั้นขึ้นอยู่ท่านประธานพระป่า งานหลายหมื่นหลายขึ้นดีใจน้ำหลายครับพี่น้อง
หายหมดแล้ว
สาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้จ้างหลายจ้างข้ามปีครับโดยฉลองพระเจดีย์บ้านเฮานะครับพี่น้องหลากหลายมาหลายภาคหลายทิศนะครับบุญบารมี บุญทุกสิ่งทุกอย่างของบ้านคำทองตำบลสามขาอำเภอกุชินารายณ์ ที่เฮ็ดให้เกิดมือนี้ขึ้นได้ครับพี่น้องหมอลำเฮากับเก่งจ้างข้ามปี ทราบว่าข้ามปีไปสามปี นะครับเลี้ยวไปเลี้ยวมาเนี่ยไปนี่ศรัทธาเฮาล้นวัด เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องเดี๋ยวผมขอเว่าแท่นฝ่ายปกครองนำนะครับในเรื่องของความปลอดภัยอันเหมือนเท่าพร้อมใจพร้อมเพียง ก็ทราบว่าเป็นคืนสุดท้ายครับมันคืนที่หก นะครับเฮ็ดหยังไงเฮ็ดได้เฮาเฮ็ดคืนสุดท้ายเรื่องง่ายนิดเดียวนะครับเพียงแต่เฮาซอยกันให้สนุกสนาน ให้มันคือมือที่ผ่านๆมานะครับที่คณะกรรมการเพิ่นกังวล มื้อนี้กำลังใจมาหลากหลายได้ครับบ่ขึ้นเวทีกันมาคณะกรรมการมาเต็มหมด นะครับมาเบิ่งซอยพี่น้องมาเบิ่งหมอลำนำกัน ครับวันนี้ผมประภาการพันคงสิบวอย่างไรครับพี่น้องต่อไปก็ขอเรียนเชิญท่านประธานครับพบปะและก็กล่าวเปิดงานเวที ขอกราบเรียนเชิญครับ
อ่ะบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว
เดี๋ยวผมขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับ
ขอเปิดการแสดงมรสพกันคุ้มกัน <laughs> นะครับ ครับก็ กราบนมัสการพระครูประโชติธรรมวงศ์ ด็อกเตอร์รองเจ้าคณะอำเภอกุชินารายณ์นะครับเรียนท่านนายกประภาสตานพันธ์ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสามขา ท่านคณะผู้บริหารอบต ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลตลอดจนข้าราชการพนักงานนะครับท่านกำนันชาญดวงสะอาดท่านกำนันตำบลสามขาและก็ท่านผู้ใหญ่บ้านท้องที่ทั้งสิบแปดหมู่บ้านนะครับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือ ท่านผู้อนามัยเนาะมันเอินยากนะครับท่านนายกสมาคมครูท่านผู้อำนวยการสุขสันต์นะครับตลอดจน ข้างหลังมีใครบ้างข้างหลังข้างหลังองค์รักษ์เสื้อทอง ทั้งหมดนะครับแล้วก็ พี่น้อง ตำบลสามขาที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้นายอำเภอไม่เห็นและดีใจนะครับดีใจในความสมัครสมานสามัคคีดีใจในความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวของพี่น้องชาวตำบลสามขานะครับวันนี้ถือว่า เป็นปีมหามงคลของพี่น้องชาวตำบลสามขานะครับท่านทราบไหมครับว่าเรื่องแรกเรื่องอะไร เรื่องแรกนะครับท่านพระครูด็อกเตอร์ประโชติธรรมวงศ์นะครับท่านจากเป็นเจ้าคณะตำบล ได้เลื่อนชั้น เป็นรองเจ้าคณะอำเภอกุฉินารายณ์อันนี้งานแรกนะครับงานที่สองนะครับ งานที่สองพี่น้องครับ พระมหาเจดีย์พุทธยันตีนะครับใครขับรถผ่านถนนเส้นตัดใหม่ หรือถนนเส้นอีเวกนะครับมองเข้ามาเห็นพระธาตุที่สวยงาม นะครับพอมองเข้ามาปุ๊บอันนี้คือบ้านอะไรตำบลอะไร ตำบลสามขานะครับนี่คือสิ่งที่นายอำเภอเนี่ยมาเห็นและ ภูมิใจประทับใจแทนพี่น้องประชาชนชาวตำบลสามขานะครับมือนี่นะครับก็เหมือนที่ท่านผู้ใหญ่สมนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านเจ้าของพื้นที่ท่านผู้ใหญ่สนองและก็ท่านนายกประภาสตานพันธ์ท่านได้นำเรียนนะว่า วันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีทั้งหมดนะครับมือนี่ไอ้น้องเข้ามาตุ่มร่วมกัน มามวลมาแซวกันแล้วก็มาเหตุบุญพร้อมกันนะครับนอกจากนั้นนะครับวันนี้ เรามีแขกผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านนะครับที่ท่านได้มาช่วยพี่น้องชาวตำบลสามขาเป็นเพื่อนของท่านนายกประภาสตานพันธ์นะครับท่านนั่งอยู่ข้างหลังนะครับคุณสุรัตนาผู้เกิดพิมพ์ทราบข่าวว่าบริจาคเงินให้ตำบลสามขาห้าหมื่นบาท นะครับรวมทั้งท่านผู้จัดการไฟฟ้า โกสุมพิสัยนะครับ ก็ถ้าทำตัวให้ดีบริจาคเพิ่มเติมเดี๋ยวน่าจะได้เป็นผู้จัดการไฟฟ้ากุฉินารายณ์นะครับอ่าครับคงจะพอเวลาสมควรนะครับวันนี้เรามีหมอลำคณะใหญ่ก็คือ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับไอ้น้องเขาเต็มเมิดมือนี่นะครับนักเต้นนักร้องก็อยากฟ้อนอยากล่ำแล้วนะครับผมในฐานะนะครับ ประธานในพิธีนะครับขอร่วมกับ ท่านผู้นำท้องที่ท้องถิ่นขอร่วมกับพี่น้องชาวตำบลสามขาทุกผู้ทุกคนขอเปิดงานมหรสพงานฉลองเจดีย์พุทธยันตีณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับท่านวีรดลสิรินายอำเภอกุชินารายณ์ เชิญตามอัธยาศัยนะครับเอาพี่น้องบ้านนี่ ฟังร้องฟังล่ำกันนะครับ